อ้าวเฮ้ย
อ้าว แล้วเขาเลี้ยว
เฮ้ย
อะไรเนี่ยคันนี้เนี่ย
ของเอ้าคันนี้ก็ไปด้วยเหรอ
เดี๋ยว คันนี้ก็ไปด้วย
โอ้โห
เดี๋ยวใช่หรือเปล่าเนี่ยแล้วรถคันหน้าเราไม่น่าเราถึงแซงคันข้างหน้าคันนี้ไม่น่าสักทีเลยเขาไม่ไปไหนเลยทุกคน
หรือว่าเจ้าของเขาไปด้วยหรือเปล่า
โอ้โหถนนก็เต็มเป็นถนนใหม่นะทุกคน
โอ้
โอ้ทำไงได้ บ้านหลังน้อยของเราเดี๋ยวแต่ว่าครั้งก่อนที่ซื้อตู้ไปน่ะเจ้านายเขาก็ไปด้วยนะเจ้าของเขาน่ะเขาไปประกอบตู้ที่บ้านภาษาน่ะ
โอ้
เอาเหรอ
อ่ะลองเดาดิลองเดาดิว่าใช่เจ้าของมาด้วยปะ
เขาไปประกอบตู้ ลองเดาว่าจะใช่หรือเปล่า
เออ
เราก็ตามทุกคน ตามติดชีวิตรถส่งของตอนนี้ โอ้ ไม่ก็คือไอ้รถคันหน้ารู้ไหมนะรถคันเนี้ยทำไมต้องตามคันนี้ไปด้วยไง
เออ
แล้วก็กะว่าเขาจะเลยไปบ้านม่วงแล้วก็ไม่ใช่
คอยดู คอย คอย คอยดูถ้าเลี้ยวตามก็แสดงว่าใช่
ถ้าเลี้ยวตามไปไหว้ปู่แหละเหมือนที่เสือบอกแหละ
อืม
เรามาลุ้นกันต่อค่ะทุกคน แค่ลุ้นนี่ก็ไป8 นาทีแล้วเนี่ย เราได้บรรยากาศ
เอาให้หน่อย
นะ เสือก็ลุ้นเหมือนกันใช่ไหม
อืม
นะกดแล้วนะ นี่นะทุกคน เป็นไงเสือ ภาพเอาเดี๋ยวดูให้ภาพ
ตอนนี้เราก็เดินทางนะฮะจากวานอนที่ไป เอารองเท้าไปให้น้องน้ำมนต์นะที่โรงพยาบาลเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ ในระหว่างทางนะก็ได้รับแจ้งมาว่าที่นอนของป้าจะไปส่งนะครับผม นะซึ่งรถที่อยู่ข้างหน้านะฮะ
มันน่าสงสัย
น่าสงสัยนะครับ ว่าจะใช่หรือเปล่านะฮะ
แต่ว่าคัน
แต่ที่น่าสงสัยกว่าคือคันที่อยู่ข้างหน้าเรานี่เป็นใครเนี่ยคือตามกันมา3คันแบบนี้ตั้งแต่ออกจากตลาดวานอนแล้วนะเนี่ย
เสือพยายามจะแซงเท่าไหร่ก็แซงไม่ได้
ใช่เขาไม่ทิ้งจังหวะให้เราแซงเลยไงแล้วก็เอ๊ะ คันกลางเนี่ยจะไปไหนกันแน่
เรามาลุ้นกันว่าเป็นเจ้าของไหม
เออ ก็เลยคิดว่าเลยพูดกันเล่นๆว่าเอ๊ะหรือว่าเขาจะไปไหว้ปู่หรือเปล่า
อืม
ถ้าเขาไม่ไหว้ปู่หรือว่าเป็นเจ้าของหรือเปล่า
ใกล้ละใกล้ถึงนาแล้วนะจะลุ้นแล้วนะจะลุ้นแล้ว
อืม
ตอนนี้ก็เหลือ300 เมตรสุดท้ายแล้วที่จะเลี้ยวเข้านานะฮะ
ถ้าเปิดไฟเลี้ยวใช่เลย
โอ้ทั้งรถส่งที่นอนแล้วมีรถติดตามขนาดนี้ โอ้นี่เอาฝนตกหรือน้ำมันเปียกเนี่ย
น่าจะฝนตก
ฝนตก
ตรงที่เรามามันแห้งนะ
อืม
แต่ว่าจะใช่เหรือเขาไม่แซงกันอ่ะ
เขาไม่แซง
เขา
เขาไม่
ด้วยน่ะ
ไม่แซงกันเลย
แซงอ่ะ เขาไม่แซงรถที่ส่งของ
ต้องเป็นเจ้าของร้านแน่ๆ
นี่ปกติเจ้าของร้านเขาต้องตามมาส่งที่นอนด้วยเหรอ
ก็ไม่รู้
ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะเออ
นะ
มาดูกันว่าจะใช่
50 เมตรสุดท้ายนะครับ
เร็วเร็วเร็ว
ถ้าเปิดไฟเลี้ยวนี่ stop เลยเนี่ย
เฮ้ย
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 เฮ้ยเขา
เฮ้ย
เฮ้ย
เบรก
เฮ้ย
เอ้
เป็นไปได้ยังไงอ่ะ
เขามาด้วยกัน
โอ้ยเขามาด้วยกัน
เขามาด้วยกัน
ดู
เนี่ยเขาต้องงงเราว่าเอ้ยไอ้คันนี้ตามเรามาทำไมอีกนะเนี่ย
โอ้โห โอ้โหตามจริงๆด้วย
เฮ้ย
ตามหลังติด
มันเป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์มากเลยนะเนี่ย
โอ้โห
โอเคทุกคน
อ้าว
และแล้วสรุปแล้วคือเจ้าของร้านมาด้วย
รถที่แน่คือรถนี่คือรถขนที่นอนเราชัวร์
เออ
เฮ้ยเป็นไปได้ยังไงอ่ะ
แต่คันหลังเนี่ย
เออ
โอ้เซอร์ไพรส์จริงๆนะเนี่ย
เอา อืม
จอดเลยจอดเลย
มาแล้วมาแล้ว
เราต้องไปเราก็จอดตรงนี้แหละเราก็เดินไป
อืม
เอาป้าแล้วลูกไม่ได้ไปที่นู่นเหรอ
ฮะ
ไม่ได้ไปบ้านเหรอ
ไปส่งที่ป้าที่บ้านเลย
เราก็ตรงนี้เราไปบ้านเราต้องไปบ้านแล้วค่อยบอกเขาก็ได้
ป้าเสือแล้วจอพา
อ๋อ
แล้วค่อยบอกเขา
ป้าไปส่งที่บ้าน อืม
ชีวิตติดเซอร์ไพรส์ตลอดนะเราอะ
โอ้โหจริงด้วย มาด้วยกันจริงด้วย
เฮ้ยมันเซอร์ไพรส์จริงๆนะ
อืม
ป้าทะเบียนรถเขาอ่ะ
เออ
98อ่ะ
เอ้ย
รู้พอดี
เฮ้ยมันเซอร์ไพรส์มากเลยอ่ะเดี๋ยวไปสัมภาษณ์เขาหน่อยเขาเป็นใคร
พี่คะ พี่ พี่ มาแล้วค่ะ ตามพี่มาแหละ
นี่ค่ะแล้วขึ้นบ้านหลังน้อยแล้วค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะโอ้
โอ้ยเป็นเรื่องแปลกมากเลย
ไม่
ผมจะแซงคันนี้เอ๊ะทำไมเขาไม่ทิ้งจังหวะให้เราแซง
เออ ไม่
ไม่ใช่
ว่าจะแซง
บริษัทเขาเอารถใหม่มาให้ลองเสียแกอยากซื้อ
โอ
ทีนี้ก็เลยไฟท้ายไม่มี
้ อ๋อ
หนูก็เลยขับประกบตูดมา แล้วก็จะมารีวิวด้วย
อ๋อพอดีคนขับเขาจะแซงก็แซงไม่ได้
อ๋อ
ว่าทำไมรถนี้ไม่ยอมแซงไปสักที
พี่เสือก็เอ๊ะทำไมเขาไม่ให้เราแซง
บนไหมบนไหม
ไม่ไม่ลุ้นไม่ได้บ่นค่ะลุ้นลุ้น
ฮะ ลุ้นเฉยๆว่า
ลุ้น
ก็มาก็ว่าเอ๊ะคันนี้หรือเปล่า
เขาจะเลี้ยวไปนาหรือเปล่า
แล้วขึ้นข้างบนเลยค่ะที่นอนอยู่ข้างบน
มาลุ้น
ค่ะ
อ่า
น้องอยู่ห้องไอ้นู่นเลยค่ะ
อ๋อเป็นรถคันใหม่เนาะ
โอ้ยไง
เป็นรถที่เขาออกคันใหม่ก็ไม่มีไฟท้ายยังไม่มี
อ๋อ ต้องคนเดียวเลยค่ะ จากตรงนี้เหรอ
อันนี้มาส่งบ้านป้าแตน เจ้าแรกเลยนะ
โอ
อ๋อรถคันใหม่นี่เหรอฮะ
เลย้รถใหม่เลย
รถใหม่ส่งเจ้าแรก
โอ้ยเดี๋ยว
เลขทะเบียน 6492
ป้ายแดงอ่ะ คันนี้เลยใช่ไหมคันใหม่เลย
อืม
ไม่ใช่คันนี้เป็นรถบริษัทเขาเอามาให้ลองแต่ว่า
เอาไว้ให้ลอง
เราจะซื้อทีหลัง
แต่ดูทะเบียนนะทุกคน
อ๋อเราจะ
ใช
อืม
ซื้อ่มาเป็นของเราแต่ว่า
6492 นะคะ
ใช่
เขาให้เรามาลอง
อ่า
ใช่บริษัทเขาให้เอามาลอง
ก่อน
อืม
อ๋อครับผม
เอามาลองสามว่า
แต่อยากจะบอกว่าข้างหลังเขามันออกเลขราวเมื่อคืนนี้
อ๋อ
อ๋อ
แต่ว่าพูดถึงมาตั้งแต่เมื่อวานแต่ว่า
อืม
ที่นอนมาส่งเมื่อวานนี่ฉันทำก็เลยเว้ยมาคันสันนี่ถึงเลขลาวได้นี่เนาะ
อ๋อ
เออแมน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 
เนาะ
แมนจ้ะ เท่าแก่มาส่งเองเลยนะ ไม่เห็นรถตามกันมา
ค่ะ
พอดีเสือก็จะแซงเอ้า รถนี้ยังไม่ไปไม่แซงสักที
อันนี้หลายรอบแล้วนะเนี่ยมาส่งมาแต่
ค่ะ อืม โอ้ เป็นรถคันแรกเลยนะคะ ที่ออกใหม่แล้วมาส่งที่นอน นะคะ สุดยอดเลยนะคะจากเลขทะเบียนเลข6492นะคะ จ้ะก็รอลุ้นกันเนาะ นะก็เป็นความสุขนะคะของป้าที่ป้าทำให้ลูกนะคะ นะคะ มันเป็นความรู้สึกของคุณแม่นะคะที่ได้ทำให้ลูก
ต้องย้ายหมาเพราะว่าหมาอยู่ห้องหมาอยู่ครัว
<laughs>
ถ้าเวลาพอดีนะนี่ พอดีมากพอกลับจากสกลปั๊บเอ๊ะที่นอนมันคุ้นๆเหมือนของเราเลยเรามองไป
ใช่ป้าแกมองตรงนั้นเลยพอดีเลยเป๊ะเลยค่ะแกบอกว่าใช่เลยอ่ะ <chuckles>
ไอ้ที่แปะอยู่ข้างหลังมันออกหลอกลาวเมื่อคืน
อืม
โอ้ยรู้สิว่าทรงเสมอวันน่ะ
ไอ้ <laughs>
ไปซื้อรองเท้าให้ลูกบอกรองเท้า
อืม เดี๋ยวเรามาลุ้นเตียงนอนนะคะว่าสวย ไหมนะคะเพราะว่าเรายังไม่ได้เห็นเตียงนอนเลย
เอาลุงอยู่ไหนสัปดาห์นี้
อืม
ไปส่งไปรับลูก
ครับเด็กน้อยแล้ว
อืม
ฮะ ไปช่วงนั้นก็ได้ตรงนี้ก็
อืม
ไปตรงนี้
เดี๋ยวเรามาลุ้นเตียงนอนเป็นไงย่า
ฮะ
เตียงนอนมาแล้ว
นั่นแหละมาลุ้นกันนะคะ ก็ยังไม่รู้ว่า
เออ อืม <chuckles> อืม ว้าว เพราะว่า
บ้านน้อยๆร้อยลัก
<laughs> โอ้โห สวยมาก โอ้โหสวยจริงๆ โอ้โห
เห็นที่อยู่อันหนึ่งพอดี
โอ้
คือจำได้
โอ้สวยมากเลย
ย้ายสองแสบอยู่ตรงนั้นก่อนใช่ไหม เลี้ยงหมาไว้สองตัวไว้
เออ
เก็บไปเล่นเด้งดึงเนาะ
แล้วเด้งดึง
สวยมากสวยมาก
เอาเลยเข้ามาประกอบให้ด้วย
โอ้ประกอบให้ด้วยนะคะ
อัน
อืม
มันจะซิกแซกได้ค่ะเดี๋ยวพาไป
เตียงนอนนะฮะ
สามขั้นตอนเพราะว่าป้องกันสาวเข้าห้องลูก
<laughs> นี่นะคะเตียงนอนนุ่มๆมาแล้วนะคะ ก็ดีใจกับสองหนุ่มเนาะ นะมีเตียงนอนใหม่แล้วนะคะ สงสัยอนาคตต่อไปเราต้องใช้บริการร้านนี้ด้วยแหละ อ่ะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ FC ทุกท่านมากๆค่ะสวัสดี